พี่น้อง ปลาข่อนของแท้ครับ ปลาข่อนของแท้ของแท้ นี่ครับผม ขับรถผ่านมาพอพอดีครับ คุณนะครับบอกนะ เดี๋ยวบอกนี่ก่อนผม ปลาข่อนของแท้ เขียงครับ จับปลาข่อนของแท้ครับ อืม สี่ตัว ห้าตัว อืม นี่ หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว แปดตัวครับน้องนี่ครับผม อีกน้องนึงครับผม หนึ่ง สอง สาม หมดแล้วครับ ปลาข่อนน้อยหน่อย เข็งครับผม เข็งตัวนี้ครับผม เดี๋ยวไปล่างมันครับผม นี่ครับผลงานครับ สิบเอ็ดตัว น้องน้อยๆสองน้องครับ โอ้ยเร็วแรงนี้ได้พี่น้อง แกงก็ได้ป่นก็ได้ ต้มก็ได้ ปลาข่อนของแท้ครับ หนองน้อยๆไม่มีคนเห็นครับ ฝากไว้สนิทกันเด้อครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ